นะครับเราก็เริ่มฟื้นฟูขึ้นมา ก็สภาพเหมืองก็จะ กลายเป็นเหมืองร้างที่กำลังฟื้นฟูนะครับ การฟื้นฟูก็ต้องใช้เวลาเพราะว่ามันไม่เป็นเหมือนภูเขาหรือว่าดินทั่วๆไป
ครับสวัสดีครับ ผมสิทธิโชคตั้งประสอนเรืองครับ จากศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติ วันนี้นะครับทาง Biotech ของเรานะครับ ได้นำทีมนักวิจัยนะครับ เข้ามาร่วมกิจกรรมกับโครงการของเหมืองผาแดงนะครับ ในการอนุรักษ์และก็ฟื้นฟูธรรมชาติให้กับพื้นที่เหมืองผาแดงแห่งนี้นะครับ
เป็นผลงานที่ โอ้ สวยจังเลย
ที่ในตัวอย่างนี้นะใช่ไหมคะ ก็คือจะทำเป็นวัสดุเพาะปลูกสำหรับ กระจายต้นกล้า ก็จริงๆแล้วถ้าเกิดดูจากลักษณะของตัววัสดุนี้ค่ะ จะเห็นว่ามีน้ำหนักเบา แล้วก็ย่อยสลายได้ เพราะฉะนั้นมันจะสามารถใช้เป็นวัสดุอื่นๆได้อีกหลากหลายเลย เช่นเป็นแพคเกจจิ้งคล้ายๆแทนโฟมที่เวลาเราส่งของค่ะ
แล้วมันจะยุ่ย พอมันโดนความโดนน้ำโดน
โดนความชื้นนะ
แฉะเลยฮะมันจะ
ก็ใช่นะราแมลงมันเห็นไหมว่ามันจะเป็นสีเหลืองๆ
สวัสดีค่ะ เชษฐธิดา เชษฐธิดาศรีสุขสารนะคะ ตัวแทนจากทีมวิจัยเทคโนโลยีการควบคุมทางชีวภาพค่ะ ซึ่งเรานะคะเป็นหนึ่งใน 9 เทคโนโลยีที่นำมาลงนะคะ ที่พื้นที่เหมืองผาแดงอำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ ทีนี้เรามาทำอะไรกันนะคะ เรานำความรู้เรื่องการทำการเกษตรปลอดภัย โดยอาศัยจุลินทรีย์กำจัดแมลงเนี่ยค่ะเอามาใช้ในการเกษตร ซึ่งเกษตรที่นี่นะคะ เป็นเกษตรที่สูงและมูลค่าสูง เช่น กาแฟ แล้วก็พืชผลที่คนกรุงหลาย ๆ คนเนี่ยทานกันค่ะ แต่วันนี้นะคะกิจกรรม Kid Camp เนี่ยเรามา empower มาสร้างความรู้ให้กับน้องๆเยาวชน ซึ่งน้องๆเยาวชนเนี่ยก็จะกลับไปบอกคุณพ่อคุณแม่เขาค่ะ ว่าจะทำยังไงที่จะทำการเกษตรโดยที่ไม่ต้องใช้สารเคมีหรือใช้น้อยลงค่ะ ซึ่งน้องๆนะคะ ตอนเช้าเขาไปเดินป่าเพื่อหาราแมลงใช่ไหมคะ แต่ทีมวิจัยเราอะค่ะ ไปค้นเอาราแมลงที่พี่ๆเขาเก็บได้นะคะเอามาทดสอบกับแมลงศัตรูพืช แล้วเราก็นำมาให้ความรู้กับน้องๆค่ะ ซึ่งการจะใช้ชีวภัณฑ์ให้ได้ผลนะคะ อย่างแรกต้องวินิจฉัยเป็นค่ะโรคร้าย แมลงดี แมลงร้าย เพราะแมลงก็มีหลายชนิดใช่ไหมคะ พอน้องๆเริ่มวินิจฉัยได้เนี่ยเขาก็จะไปสอนคุณพ่อคุณแม่ว่า ตัวนี้แมลงดีให้เก็บไว้ ตัวนั้นแมลงร้ายต้องรีบควบคุมอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาชีวภัณฑ์มาแนะนำให้น้องๆรู้จักด้วย ซึ่งชีวภัณฑ์พวกนี้ค่ะ ก็จะต้อง มีวิธีการใช้ที่ถูกต้อง เก็บให้ถูก ไม่ใช้ตอนฝนตก ไม่ใช้ตอนร้อน แล้วก็ใช้ให้ตรงโรคค่ะ ซึ่งเราก็คาดหวังว่าน้องๆที่มาเรียนวันนี้ค่ะ จะมีความรู้ มีไอเดีย แล้วก็อาจจะมี inspiration ในการอยากจะนำเทคโนโลยีเนี่ยค่ะ ลงมาใช้ในชีวิตประจำวันของน้องๆ รวมถึง empower ให้น้องๆเข้าใกล้วิทยาศาสตร์ เอาไปทำโครงงานวิทยาศาสตร์ได้ด้วยค่ะ
ได้เหมือนเป็นเห็นโลกหรือเปล่า อ๋อ
ไม่ใช่ สวัสดีค่ะ ชื่อสุชาดามงคลสำริดนะคะ เป็นนักวิจัยของ BioTech แล้วก็อยู่ในทีมวิจัยของราเกาะโรคบนแมลงค่ะ หรือที่เราเรียกสั้นๆว่าราแมลงนะคะ สำหรับราแมลงเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งใน9ของโครงการที่เราเข้ามาร่วมวิจัยในพื้นที่เหมืองผาแดง ทีนี้เราเข้ามาสำรวจเนี่ยค่ะ วัตถุประสงค์ก็คือเราต้องการจะรู้ว่าเชื้อราแมลงในพื้นที่เนี่ยมีความหลากหลายมากน้อยแค่ไหน แล้วหลังจากที่เราเก็บตัวอย่างสำรวจไปแล้วเนี่ยเราจะไปสร้างฐานข้อมูลนะคะ ที่เป็นข้อมูลความหลากหลายของราแมลงบนพื้นที่ ค่ะสำหรับกิจกรรมที่น้องนักเรียนไปร่วมสำรวจกับพี่นักวิจัยอะค่ะตัวอย่างราแมลงที่เราเจอในวันนี้ค่ะ ก็จะเป็นกลุ่มของเชื้อราที่เราเรียกว่า Cordyceps crinipes ซึ่งตัวอย่างอันนี้ค่ะ เราก็จะเจอได้ตามเศษซากใบไม้ทับถมนะคะตัวอย่างของเชื้อราเนี่ยก็จะสร้างก้านขึ้นมาสีเหลืองๆเนี่ยค่ะ แล้วก็ส่วนตรงปลายก้านเนี่ยที่เห็นเป็นขาวๆนี่ก็คือส่วนของสปอร์เชื้อรานะคะ แล้วราชนิดนี้เนี่ยจะขึ้นอยู่กับบนตัวอ่อนของหนอนผีเสื้อนะคะ แล้วนอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังสำรวจตัวอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ขึ้นกับบนตัวอ่อนจักจั่นส่วนที่เห็นเป็นก้าน สีน้ำตาลตรงนี้ค่ะ ก็คือส่วนของเชื้อรา แล้วตรงด้านนี้ก็คือตัวอ่อนของจักจั่นนะคะ อีกชนิดหนึ่งก็จะเป็นตัวอ่อนจักจั่นเหมือนกัน แต่จะมีรูปร่างของเชื้อราที่แตกต่างกันออกไป เมื่อกี้นี่จะเป็นสีน้ำตาล แต่ตัวอย่างอันนี้จะก้านของราเนี่ยจะเป็นสีเหลือง แล้วก็จะมีส่วนของสปอร์ที่เป็นขาวๆขึ้นมานะคะ แล้วนอกจากนี้เราก็ยังเจอตัวอย่าง Beauveria bassiana ตรงนี้อ๋อขอโทษค่ะ ตัวอย่าง Beauveria เนี่ยค่ะ ที่ขึ้นบนตัวของตัวอ่อนบนตัวหนอนเนี่ยค่ะ ซึ่งอันนี้ค่ะเป็นชนิดที่ทีมวิจัยที่ทำงานทางด้าน biocontrol เนี่ยค่ะ เอาไปต่อยอดนะคะ เพื่อจะพัฒนาเป็นชีวภัณฑ์ แล้วก็สามารถที่จะเอามาควบคุมแมลงศัตรูพืชนะคะ
ซึ่งมีการค้นพบแร่สังกะสีนะครับ แล้วทางบริษัทผาแดงอินดัสทรีเนี่ยก็ได้รับสัมปทานแล้วก็มาทำนะครับ หลายปีนะครับนี่คือสภาพที่ขุดเอาแร่จากนี้นะฮะขุดแล้วก็จะไปเป็นตรงนั้นเป็นลาน ร่อนแร่ออกมานะครับ พอร่อนเสร็จเนี่ย ดินที่ได้จากการ ร่อนแร่ออกแล้วเนี่ยก็จะเอาไปถมเป็นภูเขา นะฮะ แล้วก็จะมีการฟื้นฟูให้สภาพมันเป็นป่าเหมือนเดิม เพราะว่าที่นี่เนี่ยขออนุญาตใช้พื้นที่ป่าไม้นะครับ ป่าสงวนทางนี้ก็เลยมีมาตรการลดผลกระทบสิ่งแวดล้อมก็ ปลูกต้นไม้ฝั่งนู้นก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นเหมืองแร่สีเขียว ครับเหมืองแร่สีเขียว อันนี้ยก เลิกทำเหมืองมา ประมาณปีคืนให้พื้นที่กรมป่าไม้เนี่ยปี 60 2560 นะครับเราก็เริ่มฟื้นฟูขึ้นมา ก็สภาพเหมืองก็จะ กลายเป็นเหมืองร้างที่กำลังฟื้นฟูนะครับ การฟื้นฟูก็ต้องใช้เวลาเพราะว่ามันไม่เป็นเหมือนภูเขาหรือว่าดินทั่วๆไป มันเป็นเศษหินเศษแร่อะไรต่างๆการปลูกต้นไม้ก็แทนที่2 ปีโต1 เมตรอะไรเงี้ยอาจจะเป็น 4 ปี 5 ปีอะไรเงี้ยต้องมีการบำรุงแล้วก็ดูแลเป็นพิเศษ อย่างนี้นะฮะอันนี้ก็คือข้อมูล ภาพเบื้องต้น อันนี้ จดจำภาพนี้ไว้นะครับ อีก 4 ปีมันจะเปลี่ยนไป เพราะว่าเราจะมีการก่อสร้างเป็น คล้ายๆกับสวนพฤกษศาสตร์นะครับ จะมี ทำเหมืองแร่เนี่ยจากเหมืองแร่ที่ไม่มีประโยชน์ไม่มีอะไรเลยเนี่ยจะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ
ใช่